ม เออคือว่าพวกเราได้เดินทางมาถึงชุมพรนะฮะ
เอามาหันลูกมา
มาอยู่กับชาวประมง
เนี่ยมึงมายืนหันนี่ได้ถ่ายกับเข้ามาลูกมา
ก็พอดีได้เดินทางมาถึงบ้านหลังนี้
เออ
ก็ได้เจอว่าวิธีการทำปลาเค็ม
มาไอเด้มาหันนี่ จะได้เข้ากล้องด้วยเออจะได้เข้ากล้องด้วยชอบกล้อง
นะ วิธีการทำปลาเค็มกันนี่แหละอย่างที่เห็นเห็นอยู่ในสองถาดเนี่ย ก็ พอดีเอ่อเขาก็ได้ริเริ่มมาเราก็ดูวิธีการเขาทำนะว่าเขาทำเขาแลกกันยังไง นี่ก็เด็กโรงเรียนก็เป็นเด็กที่ สมัยทุกวันนี้มาช่วยพ่อแม่ทำการทำงาน ไม่ใช่ว่าไป เล่นพวกยุ่งกับยาเสพติดพอเสร็จจากภารกิจตรงนี้แล้วก็ไปเล่นการกีฬานี่วิธีการทำปลาอย่างที่เห็นนี่แหละครับทำกันอย่างนี้ง่ายๆนะเวลาเราก็ไปขายตามตลาดที่เขามาซื้อตามบ้านว่าโลเท่าไหร่เท่าไหร่และไอ้อย่างเงี้ยประมาณโลเท่าไหร่เนี่ย
สองร้อย
สองร้อยอ่าสองร้อย ตอนนี้เขาทำมานะก็อยู่อย่างเงี้ยมันก็น่ากินถ้าตากแดดเข้ามาอีกก็จะอร่อย นะก็อย่างที่เห็นเนี่ย อย่างโดมประกรณ์ลำคนนี้เขาก็ สนใจทำตั้งหน้าตั้งตาทำจริงๆนะ
อันนี้กลัวให้ซุป
เด็กรักดี
กลัวให้ซุปแล้วก็เอาต้มน้ำไปให้ซุปแช่น้ำมะขามเปียกต้ม
พอพอพอ
นี่ก็เป็นพิธีกรของเราค่ะ อันนี้แม่บ้านนะคะ แม่บ้านจังหวัดชุมพรค่ะนี่เป็นลูกชายเขานะคะกำลังนั่งทำปลากันอยู่นะคะ ยังไงสนใจยังไงติดต่อได้นะคะ
อืม